รู้ก่อนที่ข่าวจะออกอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นอยู่กับเขาอะเนาะเป็นคนใกล้ตัวใกล้ตัวก้อยมากๆ ก็อาจถ้าไม่รู้คนมันก็จะเกินไปนิดนึงก็พอรู้อยู่บ้างค่ะใช่ณวันที่เพื่อนเลือกแล้วว่าเพื่อนจะไปจริงจังกับใครหรือว่าคบใครอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้วเราก็ support เขาเสมอแต่ว่าเราไม่ได้มาแบบเฮ้ยหลอกจิ้นเพื่อจะแบบเอา engage นะเอากระแสเราไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้น
ทุกคนใจเย็นนะฮะมีนรู้ก่อนไม่ถึงอาทิตย์เลย <laughs> เดี๋ยวไทม์ไลน์เป็นเรื่องของเขามาอธิบายแล้วกัน แต่สำหรับพวกเราเองเราว่าเรารู้ก่อน ไม่นานครับ
รู้ค่ะหมายถึงว่ารู้ก่อนที่ข่าวจะออกอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นอยู่กับเขาอะเนาะเป็นคนใกล้ตัวดิมว่าคนใกล้ตัวเขาทุกคนนะคะก็จะรู้ก่อนเกือบหมด แต่ว่าอาจจะแบบบางคนอาจจะไม่ได้รู้ว่าเป็นใคร แต่ว่ารู้ว่าก้อยมีคนที่จริงจังด้วยแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างสมมุติว่าเป็นดรีมกับตี้อะไรเงี้ยที่มันใกล้ตัวก้อยมากๆ ก็อาจถ้าไม่รู้คนมันก็จะเกินไปนิดนึง ก็พอรู้อยู่บ้างค่ะใช่เรื่องชงคือมีดรีมมีเห็นมาบ้างแล้วในส่วนตัวของดรีมกับตี้ที่คุยกันนะคะมันชัดเจนอยู่แล้วว่าณ moment นั้นที่เรารู้สึกว่ามันสนุกมันแบบจิ้นอะไรเงี้ย มันก็ไปตามที่ทุกคนเห็นนะคะมันคือมันไม่ใช่เรื่องหลอกหรือเรื่องอะไรมันก็คือเรื่องจริงแล้วเรารู้สึกจริง แล้วก็จิ้นจริงอะไรเงี้ยแต่ว่าณวันที่เพื่อนเลือกแล้วว่าเพื่อนจะไปจริงจังกับใครหรือว่าคบใครอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้วเราก็ support เขาเสมอแต่ว่าเราไม่ได้มาแบบเฮ้ยหลอกจิ้นเพื่อจะแบบเอา engage นะเอากระแสเราไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้น คือณ moment ที่เรารู้ว่าเพื่อนเลือกแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็ support เพื่อนแล้วก็ไม่เคยหลังจากที่รู้อ่ะไม่เคยจิ้นไม่เคยแบบทำให้คนรู้สึกแบบมีความหวังเงี้ยเราจะไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้ว
ทุกคนใจเย็นนะฮะมีนรู้ก่อนไม่ถึงอาทิตย์เลย <laughs> มีนก็ไม่ค่อยรู้ แล้วก็ เดี๋ยวไทม์ไลน์เป็นเรื่องของเขามาอธิบายแล้วกัน แต่สำหรับพวกเราเองเราว่าเรารู้ก่อน ไม่นานครับ แล้วก็ตกใจเหมือนกัน
นี่อาจจะรู้ทีหลัง
ใช่
นี่จะรู้ก่อนไงเพราะที่บางทีสมมติว่ามันยังไม่ได้ชัวร์100%อ่ะปกติดิมก็จะไม่อยากพูด
ผมรู้น้อยมาก
เอาให้แบบว่าชัวร์ก่อนแล้วดิมค่อยแบบแชร์หรือว่าเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางอย่างมันแบบว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เขายังไม่อยากจะแบบ เล่าหรืออยากให้คนอื่นรู้เยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่อะไรแบบนั้น